โลกมีความจริงน่าตระหนก ประจำโลกและชีวิต ที่เป็นเหตุ เกิด และเหตุพ้นจากสังสารวัฏ ซึ่งผู้รู้จริงคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไปรู้ไปเห็นมาอย่างชัดแจ้ง มีทั้งหนึ่ง ความจริงน่าตระหนกที่ต้องเร่งรู้ และสอง ความจริงที่ต้องรีบประพฤติปฏิบัติ หากรู้และปฏิบัติตามความจริงทั้งสองนี้ ย่อมหลุดพ้น จากสังสารวัฏ ไปสู่ชีวิตใหม่ที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ทุกชีวิตต่างหมดกิเลส พบสุขถาวรแท้จริง เป็นอมตะนิรันดร์กาล ความจริง น่าตระหนกที่ต้องเร่งรู้ หนึ่ง โลกที่เราอยู่ ทั้งโลกคือคุก เราทุกคนคือนักโทษ เพราะเห็นอยู่แล้วว่า ทุกคนเกิดมาต้องแก่ เจ็บ ตาย อยู่ในโลกนี้ ไม่เคยมีใครรอด แม้แต่คนเดียว ยิ่งกว่านั้น ไม่เคยมีใครรู้วันตายของตนล่วงหน้า แต่ก็ยังมองไม่ออกว่า ตนตกเป็นนักโทษรอประหาร ตั้งแต่วันเกิดแล้ว เพราะฉะนั้น แต่ละคนจึงไม่ต่างกับเป็ด ไก่ หมู ที่ไม่รู้ว่าเจ้าของฟาร์ม จะส่งพวกมันไปโรงฆ่าสัตว์เมื่อไร สอง โลกถูกกฎเหล็ก ซึ่งไม่มีการประกาศให้ทราบ ควบคุมความประพฤติ ทั้งทางกาย วาจา ใจ อย่างเข้มงวด เรียกว่ากฎแห่งกรรม กฎนี้มีความสลับซับซ้อนมาก คือ ลงโทษ ผู้ทำผิดกฎในปัจจุบันทันทีก็มี ในชาติถัดไปก็มี หรือในชาติต่อๆไปก็มี เป็นผลให้สัตว์โลกแต่ละชีวิต เป็นนักโทษรอประหาร ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ทนรับทุกข์ทรมาน สาหัสไม่รู้จบ สาม ความจริงน่าตระหนก ที่ชาวโลกมองข้าม เพราะถือเป็นเรื่องธรรมชาติ ประจำ สรีระ เป็นกันมาแล้วเช่นนี้ ตั้งแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นในโลก คือทันทีที่ทุกคนคลอดจาก ครรภ์มารดา ต่างก็มีอาพาธหกติดตัวมาด้วย ได้แก่ ความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ความปวดอุจจาระ และความปวดปัสสาวะ บีบคั้นให้กระสับกระส่าย แม้ไม่ทุกข์หนักถึงตายทันที แต่ก็รักษาไม่หาย ได้แต่บรรเทาไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พร้อมกับบีบคั้นให้เกิดปัญหานานาชนิด ตลอดชีวิตตามข้อความในสรีรัตถธรรมสูตรดังนี้ ธรรมชาติประจำสรีระสิบ ก็คืออาพาธหกนั่นเอง หนึ่ง ความหนาว สอง ความร้อน สาม ความหิว สี่ ความกระหาย ห้า ความปวดอุจจาระ หก ความปวดปัสสาวะ แล้วก็มีสำรวมสี่ ก็คือความสำรวมกาย ความสำรวมวาจา ความสำรวมอาชีพ ธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งภพ เป็นเหตุให้เกิดในภพใหม่ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมประจำสรีระสิบในประการนี้ ควรพิจารณาเนืองๆ ใจที่มีสติคุ้มครองดีแล้ว ไม่ตกไปในอำนาจของกิเลส ย่อมนำความสุขมาให้